สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะพี่น้องจ้า มาเบิ่งยอดหญ้านำกันพี่น้องเบิ่งแน่ยอดหญ้าเป็นน้ำแข็งโอ้ยมือก็เหี่ยวเหี่ยว มื้อนี้ติดลบเด้อจ้ามื้อนี้อากาศติดลบ2องศานะคะเพราะว่าช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศก็เปลี่ยนบางวันก็มีแดดบางวันก็ไม่มีแดด บางวันก็ฝนตกค่ะมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะมัน ปลายๆ เขาเรียกอะไรหน้าใบไม้ร่วงเนาะตอนนี้ เนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องจ้า มันจะเข้าใบไม้ร่วงแล้วก็ ดู น้ำแข็งเต็มผ้าเบิ่งน้ำแข็งก่อนเข้างานพี่น้องจ้า ช่วงนี้ก็ จะอากาศเย็นๆ ออกนอกบ้านก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะพี่น้องที่นี่สวีเดน เราต้องพกไว้ตลอดเลยพี่น้องเสื้อกันหนาวนะ จะหนาวจะร้อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับมีแดดอย่างเงี้ยแต่ไว้ใจไม่ได้นะคะเพราะบางที บ่ายๆมาก็หนาวอะไรประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ดูดิมีแดดนั่นน่ะนะแต่ว่าก็ไม่ช่วยให้อุ่นเลยนะ เนี่ยพี่น้อง งามแต่ก็หนาวจ้ะ ดูสิบรรยากาศ เย็นมาก เย็นเย็นคือยังอยู่ในห้องแข็งนี่แหม่พี่น้องในห้องแช่แข็งนั่นล่ะจ้ะ อันบรรยายบ่ถือก็สิประมาณนั้นล่ะพี่น้องคือในห้องแช่แข็งเลยอะ คือเหมือนว่าเปิดไอ้ตู้แช่แข็งออกมามันเย็นแบบนั้นเลยจ้ะนี่เบิ่งแน่ เบิ่ง ซูมให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะพี่น้อง เนี่ย ดูดิ เนี่ย แข็งไปหมดเลยจ้ะเนี่ยเบิ่งแน่ ใบไม้เป็นน้ำแข็งหมดเลย อัน อยากให้ไปทั้งบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็ฮ้อนก็ฮ้อนเหลือหลาย นี่เบิ่งแน่พี่น้อง คักแน่ ตามสนามหญ้านี่นะแถวที่ทำงานยายพรนี่ ดูสิคะ มาชมด้วยกันนะคะน้ำแข็ง <laughs> เดินเช้าๆนี่เดินก็ต้องระวังนะพี่น้องพื้นมันแข็งเรารองเท้าเราเนี่ยมันเราไม่ได้ใส่กันลื่นใช่ไหมมันก็จะ ล้มเอาได้เนี่ยเบิงมีจรวดพร้อมเด้อพี่น้องเขาเรียกอะไรจรวดใช่ไหม บ้านเราเรียกจรวดเนาะที่นี่มันเหมือน เบิงซูมมาเบิงไกลๆไอพ่นน่ะเหมือนเครื่องบินไอพ่นน่ะ แต่ไม่รู้ว่านี่มีคนขับขึ้นไปหรือเปล่าพี่น้อง เหมือนบางทีมันก็ขึ้นไปถึงสูงแล้วมันก็เหมือนตกเหมือนบั้งไฟบ้านเราอ่ะ เนี่ย โอ้ยสูงริบลิ่วขึ้นไปเลยเนี่ยนั่นๆ ไม่รู้เขาบินจะมีช่วงนี้แหละถ้าวันไหนมีแดดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง เขาก็จะ บินขึ้นไปเนี่ย รู้แต่ว่าบ้านเราจรวดเนาะเหมือนบั้งไฟแสนไหม เนี่ยถ่ายให้ดูพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี้ยบรรยากาศนั่นนะ หนาวคักหนาวแน่ เถอะอันเนี้ยเนี่ยใบไม้มันไหม้เลยนะพี่น้อง แต่แปลกเนาะไอ้ ต้นสลัดนะไม่เป็นไร เนี่ยถ้าใบไม้ทั่วไปนี่มันจะแห้งโอ้มันจะไหม้เลยนะมันจะแข็งกรอบเลยนะ แต่ถ้าเราไม่ไป โดนมันก็ไม่เป็นไรแหละพอมันละลายมันก็จะปกติแต่ถ้าเราไปเด็ดตอนนี้ เนี่ยเราไปจับตอนนี้นะ เราเด็ดใบมันออกมามันจะแข็งเลยมันจะขาดเลยมันจะเป็นแบบกรอบเลยอะ เป็นน้ำแข็งเลยอะ แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาละลายน้ำแข็งละลายเขาก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพเหมือนเดิมอะเป็นใบสีเขียวเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าไปจับตอนนี้คือมันหักเลยหักเปาะเลยเป็นเพราะมันแข็งเป็นน้ำแข็งอะจ้ะ จะพี่น้องพุ่นจรวดไปฮอดมาอีกแล้วจรวดไหม โอ้ยหลายลำเด้อพี่น้อง เนี่ยก็บินต่อกันไปนะ พูดนะ โอ้ยเนาะ ไม่อย่างทายดินฟ้าอากาศให้เบิ่งได้พี่น้องมือนี้ <laughs> คลิปสั้นๆจ้ะ พอดีทำงานพี่น้องก็เลยบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดก็เลยมาถ่ายคลิปแถวที่ทำงานให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นเนี่ยนี่มันเหมือนไอ้ ลูกเห็บอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เป็นหิมะก็ไม่ใช่เป็นน้ำแข็งแหละเหมือนฝนตกลงมาแล้วมันเป็นน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นก้อนเล็กๆที่นี่เขาจะเรียกอะไรเฮอกล้าหรืออะไรประมาณนี้ไม่ใช่หิมะพี่น้องดูดิ เต็มเลยจ้ะ เนี่ยอันนี้ เดี๋ยวใบไม้นี่มันก็จะร่วงหมดแล้วพี่น้องเอ้ยแอปเปิลก็ร่วงหมดแล้ว ขาว อากาศติดลบก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปแล้วค่ะคลิปสั้นๆค่ะเดี๋ยว เราไปทำงานต่อแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ